ไปทำมาหากินล่ะจ้า ออกไปสีสวยๆเนี่ยฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้อง เดินทางมาก็ได้ บรรยากาศตอนยายไป สวัสดีจ้าแฟนครับทุกคน มือนี้ยายจะไม่กล้าผ้ามวนพาลงทงลงทา หากินหาอยากเลยเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับใหม่หรือแฟนคลับเก่า ขอเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อมากับลูกสาวเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
เออมานบ่มานก็ลุ่นยายเลยเด้อจ้ากับตา
ตามมา
ไปลุย เขามาแล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ยาย เด้อจ้าเด้อไปบ้านนี้ รุ่นมือกระตาท่องกับยายสิมานบ่ ไป ลงโถลงถาทำมาหากิน ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง น้ำมันยังหลายอยู่ ภาพเบิ่งบรรยากาศห่อน <laughs> เออ ห่อนแห้งห่อนแห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ให้เห็นแน่เจ้าให้เจ้าหน้าก็ได้ <laughs> มันหาหาหมูมันตีหลังหู พอแล้วเด้อจ้าตัวแหลกแหงหมัน นี่ เขียด เออเพิ่นมาขอแห้งไปอยู่รถเด้อจ้านี่เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งเรามาคนเดียวรถเราตีโลมกลางเงิน เพิ่นมาหน้าเพิ่นรถตีโลมเพิ่นขอแห้ง โอ้ยบ่ขึ้นดอกเนาะ เออ นั่น โอ้บ่ขึ้นดอก รอบ่ติ้งเลยจะขอแห้งคนมาหน่อยเราจะเอารถไถมาแก่ขึ้น เราสิมาเอาพื้น เด้อจ้า มาพี่น้องมาเมื่อย <laughs> มาเล่นขี้ต้มด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ จะห้อยหมูเพิ่นหาหมดเลยนี่ มาหามึงขี้เก่า ยังลูก
นั่น
นั่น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 เอา ลุนลุนมึงพี่น้อง ไม่ยังล่ะลูกป้าฮึฮึกบเอ
ปลา เขาในกบ
อหมานหมานเอาอันใดเอาอันนั้น นี่ป้าเอาป้าเนาะพี่น้อง <laughs> ตกใจหมดเลยแต่กบ
นึกว่าในกบมันอยู่นะ ยังไงเนาะ
เออนี่ไงบ่ไงมัน คาดบ่เจ้า เออ ไห้ โอ้ย ท่านบ่นอท่านอยู่ติ นี่ตัวที่สอง นานไห้เถา นี่
เออ
ตัวใหญ่พี่น้อง
เฮ้ยยังจับขาอยู่
ยังจับขาอยู่นี่
เขียดอีโมพี่น้อง
เขียดหมูเนาะพี่น้องเนาะ เอื้อ ท่านมาเถา ไปถั่วไปลาถั่วลาถั่ว โอ้ยบ่ทันจับ มีตัวใดตัวบ่ใดเลยเนาะพี่น้องเนาะมีแต่เขียดตัวใหญ่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย เขาไปสองตัวแล้วพี่น้องเอ้ยสิเมนหก อืม มามา มาเมื่อยกันจะท้อง พี่น้อง เขียดดีหน้าตัวใหญ่เนาะนี่มันอยู่ในไง <laughs> เอาให้หมด
อืมมันอยู่ในไหน
เต้นเขานี่อีกตัวหนึ่งสิได้อีกบ่พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เต้นเขานี้ มาลุย หายอีกพี่น้องมาทันจับ
นั่น
นั่นนั่นพูนพูนพูน พูน
โอ้ย ได้บ่พ่อ
ท่านบ่ละเท้า โอ้ยเขียดหมู
ได้บ่พ่อ
ได้อยู่ตีนาน
นานหาหน้าอ่าหมานหมาน
มามาแล้ว
ทั้งฝุ่นแล้ว
มาเอาเขียด เนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ยายกับตาเนี่ยแล้วสามโต้แล้วเนาะเท้าเขียด สี่ตัวนี้แล้วนับไว้เลยไห้ อ่า
ขึ้นไปได้ดอก
เต็มไปหมดได้อีกร่อง ยายคุ้มได้เลยตัวนั้นหาย ว่าท่านซ้ำโอ้ยนับไว้ก่อนบ่
ลบไว้คือหยัง
โอ้ยลบไปเลย
น่ะ
มันลบไว้คือหยัง
มืดไวเลย
นับไปก่อน
เอา มา หาต่อบัดนี้ แต่ฮ้อนก็มันหวาน ไม่หยังเถา อ่ะ น้ำมันยังไหลอยู่ พอป้าก็เอาบ่ได้ นี่
หาย ไว้
ป้าขอหน่อยไว้นอกเขียน่ะ เด้อจ้าเอากบตัวหนึ่ง
โอ้ย กบแหลกแขกมัน
นี่ตัวแหลกแหกหมานด้วยจ้ามานมานมานนี
นี่ นี่่
ตัวงามงาม
งามงามอ๋อเขา
ตัวที่หนึ่งแล้วหมานหมานเอาคุ้มเท่าคุ้ม มาพี่น้องลุ่นกันเบิ้ง ตาทอง กับยาย กับลูก หาไปเรื่อยๆจ้านี่บรรยากาศ ฮ้อนฮ้อน บ่มีขี่ผ้าจักหน่อยเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ขี้ผ้า
ขี่ผ้าขี่เมฆยายว่าผิดว่ายายคนเฒ่าเนาะ
ป้าคิด
ป้าป้าให้ ให้เฒ่า ป้า เอาทุกอย่าง เอาเอาเอาคุมาใส่
ปูปูปู
โอ้
ปาดถือสันหลังปูเลย
ตัวที่สองฮ
ถือืสันหลังปูเลยพี่น้อง
อหมานหมานหมาน อู้ยตัวนี้ตัวใหญ่เนาะเถาเนาะ ปาด
พี่น้อง
หมานหมาน เจ้าเลยนี่ตัวนี้ตัวใหญ่เนาะเถาเนาะเออเออ เอออุ้ยเหงื่อแตก ถ้าเหลือตัวตาทองเหงื่อแตกหย่อยโปกโปกเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสู้
เยี่ยมเลยพี่น้อง
มันไต่ขึ้นมาตัวใหญ่ใหญ่เอาบ่นี่
มีแมงบ่
บ่บ่มี ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
ต้องเบิ่งก่อนมันมีแมงบ่
บ่
บ่ก็เอา
ตัวใหญ่เนาะงามงาม
บ่ก็เอา อืม
โอ้ปลาคอจะท้องหาทับผุน เขียด
เขียดมันไว้
มาถี่ใหม่อีกแล้วเด้อจ้าเด้อ หาไปเรื่อยๆ เอาไปเอา เอาเอาทุกอย่าง พูนที่เพิ่นให้ตาทองก็ลูกไปส่ง เพิ่นได้ส่งไปสุกนี่บัดนี้เพิ่นมาเอารถมา มันดึงขึ้นดึงขึ้นแล้วพี่น้อง นั่น ไปแล้วนั่นติดลมคือเก่า ต้องแก้ไปเรื่อยๆพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง หาปลาคอนั่น
ไหว
ท่านบ่น้อไว้ค่ะหาย โอ้ย
หายเลย
รุ่นมึง ตะท่องจะ มันกบบ่เอา พี่น้อง หาย จะมีกบมันแลนลงมาบ่ทันเลยอีกเลยพี่น้องตัวบักใหญ่มัน โอ้ยเนาะ
หาย
อืมมีแต่เสียงป่าบัด หายเลยกบ โอ้ยบ่ทันเลยขนาดน้ำไม่น้อย เออ
คุบเลยเลย
หุบได้เลยนี่เท่าตัวนึงนี่นี่มาเต็นมาทางพี่อยู่ นี่นี่เลยเท่านี่มาตัวนี้เบิ่ง
หาก่อน น่ะนี่ตัวนี้เนาะ
แม่น ไปไปโชคดีโชคดี อืม อืม ติดลม ไป จ้าเพิ่นก็เลยบอกให้อยู่รถซอยก็เลยว่าอยู่บ่ขึ้นแล้วต้องเอารถมาแก่ หน้าเพิ่นยายก็มาหา นี่นั่นนั่น นี่
เนาะมันอยู่ได้
เอา เออ ดุดไปพี่เลยเท่าดุดไปพี่เลย เออนั่นเห็นบ่
สองเลยพี่น้อง
สองเลยนะนั่นเห็นบ่อู้อยู่หม่องละสอง มามามา เด็ดขี้ต้มกับตากับยาย ต่างคนต่างหา นี่
โอ้โห
สาหนามออกมากกว่าเท้า เดี๋ยวเราว่าขอพุ่นเด้อเราว่า อยู่บ่คืนเด้อเราก็ต้อง <laughs> ลุยอยู่ในหน้าพื้นต่อ เอา
พูดบ่
ไปจะได้เถา เสียงดินที่เท้า ดินที่เท้า บาละจักโต
พอหน่อย
พอหน่อยนี่น้อยจะสิเลยแซ่บ ทอดแจ่วกับตำส้มมือ
พอน้อย
เนาะพี่น้อง
อืมปลาดุก
นะ
อืมปลาดุก
ปลาดุก ครับ อือ เสียงเอา พวกมาเท้าเอ้ยอือเห็นบ่พี่น้อง คอนนี่ละเอียดละเอียดอุ้ยมีทุกมีหัวเดียหน่อยพี่น้อง
เย็น
เออนี่
ประมาณนี้
เห็นบ่เอาคู่มาเอาคู่มาเห็นบ่นี่ นี่ตัวงามๆเลยพี่น้อง
เอามาอยู่ไว้นี่คือกา
จ้าจ้าเอาคู่มาไว้ๆจ้า เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ดินดุน
โอ้มันดีจังไปหมด
เห็นบ่ดินไปทางใดมืดพุ่น นี่ป้ามีแต่ปลาดุกหน่อยนะเฒ่า เออนี่แหละเอาไปต้ม
ดีมาก
เห็นบ่พี่น้อง หาปลาถึงหากบ เสียงดินเออ
อุ้ย
เนื้อหลุดมือหลุดตีน
เกี่ยวขึ้นให้แน่น
เกี่ยวเกี่ยวก่อนเถาเกี่ยวขึ้นหมดก่อน
เด้ เนี่ย
ที่ค่อยห่มเออ มันหก เออ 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 เออเออเห็ดเป็ดเป็ดเลยเถา เออ นี่ อยู่อยู่ในหูนี้แหละนั่นนั่นดีดมาแล้ว
แล้วได้แล้ว
นั่นนั่นนั่นนี่นี่มาอีกแล้วนี่เอา เอาถั่วนี้ต้นหนึ่ง นี่นี่ดีดมานี่นี่เลยนี่ พี่คือเขามาพี่ เห็นบ่
เห็น
นั่น
นี่
นี่ตะทองรัวๆไปเลยมือนี่ คู่ก็เอามือวิดเอา นี่มันอยู่ในแจ้นี่แหละนั่นเห็นบ่ เอาคู่มาใส่ จับได้แล้ว
หาย
นั่น
อืม
ให้เบิ่งเถากำมือเบิ่ง
กำมือตัวนี้
ปาดในมือ
กำมือพี่น้องกำป้า
เออเห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่นี่
อยู่น้ำหู
เอ้ย
กระดูกหน่อย
มันมันอยู่ในขี้ตุ่ม
นี่ อืม จับ
ปลาดุก
เอะเอะเอะอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อืม
ปลาดุก
เอะเอะเอะอยู่นี่ปลาดุก
ปลาดุกสาม
ฮะ
สองตัว
จับดีๆเลยอ่างเลย
จับอยู่ดีสองโตเลยพี่น้องโตเลยเออเอา
นี่ นี่นี่
เอาเอาเอา
เออ มาจับคนละข้างละทางเลย
เห็นบ่พี่น้องนี่นี่
เห็นบ่
นี่ถ่าย
นี่ พี่น้องหลายหลายหลาย ให้ละเท่า ปาดพี่น้อง เต็มบาทละกำ
อืมปลาดุกเนี่ย
นะ
ปลาดุกหลายเลย
ตัวบังหูก็เลยตัว
อืม
<laughs> หมูนะ อุ้ย พี่น้อง
จริงเนาะ
คนเก่ง
จริงปันได้อุ๊มาเห็นบอก
หาย เห็นบ่
ถึงตัวใบหัวตู้มัน
ป้ายัง อุ้ย
เอามาคู่ไง
มันอยู่ในหูน่ะเฒ่าอื้อบัง
โอ้ย
บังตาทอง มีแต่ปลาดุกไว้ต่อยเด้อพี่น้องปลาดุกหน่อยนะ ไปต้มชุดน้ำ อืมอืม เขาในหูน่ะเฒ่า หูกระปู
น้ำหูตัว
ปูนดีดออกมาเนาะพี่น้องเอ๊ะเอ๊ะในหูเลยพี่น้องเห็นบ่ นั่น
อุ้ย
อือฮึ
ต่ำ
ฮึ
กล่องกูแหละ
กล่องพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยดูดเขาหูคักเนาะเจ้าเนาะ
ปลาดุกน้อย นี่พี่น้อง
เออ
ขันหาน้ำ
อยู่ในหูเนาะเฒ่า
บ่บ่นะ
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวเอาดุกได้
เออนั่น นั่น นี่
หืม ว่าน้ำลึก
อืม
ไปทางไหนมา นะ
คันบ่เอาก็นกก็กินหมดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็บก
จับกับมือ
ยายมาพ่อยายก็มาเอา เออมื้อนี้รัวๆไปเลย
จับกับมือ
เบิ่งปลาดุกก็จับยากพี่น้องเอ้ยคุ้มกันว่าซั่น บวกนี้แต่ปลาดุกหน่อย นี่ อืมเสียงดี ห่อนเนาะเฒ่าเนาะ
ฮ้อน
โอ้ยพี่น้อง
จะได้ก็ฮ้อนดอกพี่น้องเอ้ย
มองนี้ได้เฒ่าจะเลาะเลาะมึงหมดแล้วนะ อืม สานี่มองนี่นี่เป็นจังได
บอกว่าเขาสา
โอ้เขาสูบล่ะโอ้
สูเป็นหนามโลก
ตี เวลามันบกเขามากวน เขียดเนาะเฒ่าเนาะ
อุ้ยปลาดุกหลายเลย
นะโอ้ยมีแต่ดุกหน่อย จะได้เฒ่าอือพี่น้องปาดพี่น้อง ปาดปาดเบิ่งเฒ่าให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆก่อนปาดเห็นบ่ เออพี่น้อง
คุ้มแห้งแล้วจี
โอ้ยเห็นบ่ในหูนั่นเอาเอาคุมาลูกเอาคุมาก่อน
โอ้เหี่ยไปแล้วเว้ย จีด
เอาเออเออเอา
ไหนแน่ๆนอบ้าน
นี่แต่มึงที่หลับน้องในหูหูมันอุ้ยเดี๋ยวหูนี่พ่อเลยเนาะเฒ่า
จ้า
อือ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บี
เอาบ่นี่ เฒ่าโอ้ยหูนี่ พี่น้อง เออบางทีละจับปลาดุกตาทอง
อืม ลิงสตา
อยู่เนาะเฒ่าเนาะหมดเลยที่เฒ่า อุ้ย เออแต่ถอ หมดละหมดละ เอาทีละนี่ปลาเข็ง หิมหิมนี่ไงหมดละ ตี เออ เออน่ะ อืม น้องนี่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  นี่ เดี๋ยวยายสิล้างให้อันนี้หา ป้าเดี๋ยวไปหากบเรื่อยๆป่ะนี่ ไม่ยังเถ่า บ่ทันนะ หาน้ำไปเรื่อยๆยายกะสิ ไปเฮือนบัดนี้ หาไป ท่านบ่เถาเฮือ นั่นเป็นลัดทั่ว ท่านบ่ นั่นนั่นเขาดักบ่ เอือเอือเอืออุ้ยเขาเขาเขาหำเขาหำท่านบ่เถา ได้บ่
เอาของพอดี
อุ้ย เขาของพอดี
ตัวแม่เลยพี่น้อง
คุ้มจุดใดคนบ่เขาของเลยบ่ได้
แต่บ่เขาของเลยบ่ได้เลย
หมานหมานหมาน
เขามาเฮ็ด
เออเดี๋ยว
ทางไต่งาม เขามาหามองหยุดนะ
มันเมาที่เถาจังจังใดเลย
เออเลย เอ้
อี
ลอย
เป็นหยังเถา พอแล้วเด้อจ้ะ
พอกบเลยพี่น้องพอกบเลย
พอกบแล้วนี่พี่น้องนี่มันอยู่ใน
นั่ง นั่งเฮ็ดจังซี่เลยนะ
เพื่องเนาะเถาเนาะนี
เมเอ็นเลยพี่น้อง
่เห็นบ่ นี
โอ่
มันห้มานโตบางใหญ่มาเลย
เอาตีนออกมากันด้วยพี่น้อง
ปาดนี่รูปรูป
ปัดอืม อื
เออ
ม
มันอยู่ในเตาเพื่องเนาะเออ
ปัดเลยพี่น้อง
งามงามงาม นี่ ป้านะ เอาเอาขู่ไปเอา ไปบูมาหา มาหาแต่หมูเฮาเนาะพี่น้องก็จะมาหากิน สู่ผู้สู่คน แล้วก็สู่ที่เถาเอาเลย เอา นั่นลงน้ำล่ะ ตาทองลงน้ำแล้ว <laughs> ต้องลงน้ำเมื่อทุกคน ยายบ่หิว หาไป พูดรถ เห็นพ่อบ่อยๆพูด หาไปเรื่อยๆจนถึงรถเนาะพี่น้อง ยังไม่ยัง พ่อเลยติพ่อเลยติ เฮ้ยเฮ้ย ยายหามาเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้เบิ่งให้เบิ่งไกลๆก่อน ให้เบิ่ง ให้มีเนี่ยบ่เห็นนี่เออเปิดออก นี่ ดากมัน เปิดออกให้เพิ่นเบิ่งงามๆปาดตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับนี่โอ
จับเลยนะพี่น้อง
้ย ปาดปาดตัวนี้งาม มานมานมาน เออ เอาไปใส่ถุงเออมานมานมาน คู่อยู่ไก่คู่อยู่ไก่ คู่อยู่ไก่ ฮะ มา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 ปลาคอ หนึ่งสอง ปลาคอมาให้ อันนี้ ถอยทับ ไป <laughs>
กลับบ้านเฮือนเฮาสาก่อน
เออ
โดดีดง
ไปล้าง ได้สิไปจบคลิปเนาะ แค่กระสิตาทองไว้ไปเฮือนแล้ว
โดดีดง
เอาเสียไหมคอย มาล้าง กบล้างป้าด้วยจ้ะ เนาะ เทผ้าขะแยงเพิ่นโอ้มันสิเต้นออกได้เถอะ เออ อือ เทละล้างให้บ่เห็นงามๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ รูดลงสาเพิ่นนี่บ่ได้กินแท้
ทางมัน ลงขาดอก
สาหน้าไผล่ะเถา
บอกว่าหน้า
เตแหลม
สางตาแหลม
เออแล้วตายไปแล้ว ยายมาหาแถวทงมาละข้างเลยจ้าเด้อ มาใกล้เติบอยู่ ล้างออกอย่างดีละเทออกเด้อพี่น้อง มองหนึ่งใหญ่หลงบ่ได้ทาย แต่ท้องกระลางกบ นี่เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่ ได้หลายอยู่เนาะ เอาป้าดิ ให้เบิ่ง
เกี่ยว
เอา
เกี่ยวเด้
ให้เบิ่ง <laughs> นี่พี่น้อง เอา ยายกะ พ่อแล้วยายก็สิไปเฮือนยายก็สิจบคลิป หาหาป้าก็หากบไว้เพียงแค่นี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุบจุบ
ครับ
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้าเด้อ
ไปพี่น้องไป
ให้สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเนาะ
กลับไปเฮือนฮอน
พี่น้องแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศจ้ารักนะจุบจุบจุบผู้สุคน อายุหมันเพิ่นด้วยจ้า
คอยติดตามคลิปต่อไปด้วย
จ้า